พี่เตี้ยสวัสดีครับ
เหี้ยอะไร
สวัสดีนะครับ
เหี้ยอะไร
พี่อโนสวัสดีค่ะ
พอแล้วเด้อ
พี่
พี่ปึ่งเอ๊ะปัดขนหูขนคิ้วหนูหรือยัง
ปัดขนหูให้เขายัง
เห็นเขาปัดสีน้ำตาลไงเราต้องปัดอีกดีไหม
เฮ้ยกูไม่ล็อกห้องของเต็มห้องเลย ไปนี่ของ203อ่ะไปล็อกห้องพี่
สองแล้วกุญแจเอามาหรือยัง
ยัง บัตรกูเสียบอยู่ได้เลยเฮ้ยแล้วเอาสับกับสายแบตมาด้วย
203
เออ
เอาแล้วทำไมออกมาไม่นี่ห้องปิดห้องปิดอะไรล่ะเอ๋
พี่เอกก็เป็นอย่างนี้แหละของถึงหายบ่อยไง
ค่ะ
เนี่ยก็อย่าลืมนี่นะฮะ
ถอดคีย์การ์ดมาด้วย
แอดมิน ด้วยคนแต่งหน้าดา
FC ที่ดี
น้องชาลิตาลูกอ่างทอง
ให้ศิลปินสบายใจนะ
นี่
โอ้ยเสียดาย
อย่าไปทำให้เขาไม่สบายใจนะคะ
แล้วก็แล้วพี่เอกไปเก็บ
แม่
สงสารศิลปินสงสาร
อยู่ไหน
มึงอะมัวแต่ไหนสด
พี่ป้าพี่ยังเหนื่อยแล้วนะพี่แพ็คให้ผมมาเยอะขนาดนั้น
ฝันเสร็จแล้ว
โอ้โห
ขวัญใจเสร็จแล้วเฮ้ย
เอาเขาแต่งก่อนเนาะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ยายกรีดตาเลย
แค่นี้แหละตาแล้วก็จบ
คนตาปลอมหน่อย
ผมไม่มีปากเหรอ
อึ้งเลย
ก็ทาปาก
พี่อะพี่แต่งให้แกก่อนเนอะ เดี๋ยวแกจะมากดดันอีก
อืม ใช่ จะไปว่าอะไรมีอะไรให้มันว่ามันได้ ว่ามันเพื่อ
ไม่มีสีน้ำตรงน้ำตาล
คนเนี้ย
ไม่แขน
ไม่รู้นะ
ทาสีเดียวเนี่ย บางที่สุดกิ่ง ลงเยอะไป
ขวัญมาดูดิได้ปะล่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวค่อยแต่งกันกล้องก็รอพี่ติดขนตาก่อน
ไม่ใช่ก็เนี่ยเสร็จแล้ว
ก็ทาปาก
อึ้งเลยดิ
มันจางไป คิ้วกับ
อึ้งอะดิ
คิ้วกับแก้มสีเดียวกันเลย
กูอึ้งจริงๆเลยกูอึ้งเลย เห็นท่านมึงด้วย
อึ้งอีกแล้วมันจางไปหน่อยมันจางไปหน่อยแป๊บ
ก็เติมได้
เออเนี่ยค่อยเติม
จะแต่งให้หลานแต่งให้อะไรก่อนไป
ได้อยู่กิ่งผมชอบคิ้วนะ
แล้วใครเขาจะเอากันเอาหน้าหนูต่อเนี่ย
คิ้วปังอ่ะ
ก็เหลืออะไรละอาย อายไลเนอร์บางๆน่ะติดขอบแบบเส้นเล็กๆ
ทำเอง
เดี๋ยวติดขนตาก่อนจะเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
ขำไปเถอะพี่เอกอยู่ห้องใคร
สวยอ่ะ
แล้วเกี่ยว
ใส่นี่เหรอ
อยู่คนเดียว
โอ้โหหนาไปนะ
เขาไม่เปิด
อุ่นใจอุ่นใจมา
เออบอกว่าลืมไง
สวัสดีค่ะพี่อ๋อย
โทรไม่หายเนาะพี่เอก
โทรศัพท์ทานทานเลย
น้องบางนี่เลยนะผู้ชาย
สวัสดีนะคะ